สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Palm Golf Master นะครับ วันนี้เราก็จะพาท่านมาออกรอบสนามที่หรูที่สุดณตอนนี้นะครับ อยู่ที่ลำลูกกา ก็คือสนามกอล์ฟ Robinswood นั่นเองนะครับ ขับมาจากใจกลางเมืองกรุงเทพก็ประมาณ ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ มาถึงนี่ครับคลับเฮาส์สวยมากๆเลยนะครับ เลี้ยวเข้ามานี่โอ้โห ประทับใจมากครับ วันนี้ผมกับโปรฟีฟ่าก็มาออกบูธนะครับ มาตั้งเพื่อให้ท่านนักกอล์ฟได้เห็นร้านว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ ฟิตติ้ง เรียนได้หมดเลยครับ นี่ครับยืนกันทั้งคู่ มีความสุขมากครับ โปรอิดนะครับ ขอบคุณโปรอิดที่ถ่ายรูปร่วมกันครับ ต่อมาผมก็จะพามาดูทานข้าวนะครับ มื้อเที่ยง อาหารขอบอกว่าสุดยอดเลยนะครับ คือผมก็เข้ามาทานข้าวก่อน เพราะว่าก่อนที่แขกจะมานะครับ เดี๋ยวต้องไปตั้งบูธ จะได้พร้อมบริการครับ อาหารนี่เขาเตรียมเยอะจริงๆนะครับ ผลไม้ก็อย่างดี อันนี้ผมให้ดูวิวของห้องทานข้าวนะครับ คือสวยงามมาก เหมือนคฤหาสน์เลยนะครับ อันนี้เราก็ทานข้าวกันแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะออกไปที่บูธครับผม ก็พนักงานเยอะนะครับ ขวดน้ำก็หยิบได้เลย เรียกว่าประทับใจมากๆครับ อันนี้เป็นงานกอล์ฟของจุฬานะครับ อ่า อันนี้โปรฟีฟ่าครับ แล้วก็เราเตรียมก้านมา แล้วก็สินค้าต่างๆนะครับ เพื่อให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยได้มาชมว่าเรามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ของ Reignwood Park นะครับ มีทั้งบ้าน มีทั้งโรงเรียน Community Mall แล้วเดี๋ยวมีโรงพยาบาลด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสนามกอล์ฟพร้อมบ้าน ต่อมาเราเดินเข้ามาใน pro shop นะครับ คือมีของเยอะมาก Nike FootJoy Adidas จี โฟร์ Titleist แล้วก็เสื้อผ้าของ Robinswood นะครับ อันนี้เป็นหมวกหลากหลายแบบของ New Era สวยมากนะครับ Reignwood Park แล้วก็ถุงกอล์ฟก็มีเยอะมากครับ เขามีโรงเรียนสอนกอล์ฟด้วยนะครับของ Claude Harmon เดี๋ยวตอนออกรอบผมก็จะอธิบายแต่ละช็อตเลยนะครับว่าการวางแผนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าเผื่อท่านนักกอล์ฟอยากรู้ว่าผมตีวางแผนแบบไหนนะครับ และเล่นช็อตแบบไหนในการตี driver หรือขึ้นกรีน
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สนาม Robinswood นะครับ ก็อากาศดีมาก เดี๋ยวเราไปดูว่าออกรอบแล้วจะเป็นยังไงครับ โฟกันแล้ว
วันนี้อากาศค่อนข้างครึ้มนะครับ และลมแรงมาก ถ้าจากเมื่อกี้จะได้ยินเสียงลมตีเข้ามาในไมค์อยู่นะครับ
พร้อมนะฮะ หลุมหนึ่ง
ช็อตกันวันนี้เราออกกันที่หลุม สิบสาม นะครับ หลุม สิบสาม นี่ก็เป็นพาสี่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า หลา dogleg ขวาหน่อยๆนะครับ ลูกนี้ผมก็จะตี low fade นะครับ เพราะลมเนี่ยทวน ผมก็จะถนัดตี fade เพราะว่าเป็นทรงที่ตีประจำนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าลูกนี้เป็นยังไงครับ ลูกนี้เนี่ยคือจะให้มัน fade มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าสงสัยหลุมหนึ่งแล้ว warm up ไม่ค่อยดีครับ ลูกเลยเลี้ยวน้อยไปหน่อย ช็อต approach เนี่ยโอเคอยู่นะครับ ก็คือลูกลอยอยู่อยู่ใน rough แต่ rough ไม่หนามาก ผมใช้ ห้าสิบสอง ครับ ลมก็ยังทวนอยู่นะครับ ช็อตนี้ เราก็จะตีคุมๆเหมือน knock down wedge นะครับ ก็คือไม่ให้ลูกโด่งมากครับ ก็ออกไปดูดีเลยครับ ตรงธง ก็ถือว่าเป็นหลุมแรกที่ใช้ได้เลย
เคค่ะ
พัตเบอร์ดี้ครับ ลูกนี้ ผมดูเนี่ยมีลายขวาหน่อยๆนะครับ ทางขึ้น โอ้ แต่ว่าลูกไม่เลี้ยวเลยครับ ทื่อๆไป ไม่เป็นไรครับ หลุมสองครับ หรือหลุมสิบสี่นั่นเองเป็นพาสี่สั้น แต่ว่ามีน้ำขวางนะครับ เราก็ต้องใช้เหล็กสี่ออกไปก่อน ลูกนี้คือตั้งใจยังไงให้เลี้ยวขวาไว้ก่อนครับ เพราะซ้ายเนี่ยมีน้ำ มาอยู่ตรงนี้ก็เกือบตกน้ำอยู่นะครับ ระยะเนี่ยต่ำร้อยครับ ผมก็ ห้าสิบสอง น็อกดาวน์อีกหนึ่งครั้งนะครับ คือลูกน็อกดาวน์เนี่ยก็จะได้ flight ball ที่ตรงนะครับ ไปที่เป้า ทีนี้ก็อยู่แล้วว่าเราจะสามารถควบคุมระยะได้ขนาดไหนครับ พัตเบอร์ดี้ครับลูกนี้ ทางลงค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน นี่นะครับ แตะเบาๆเท่านั้นเอง ลายน้อยไปหน่อยเฉียวหลุมไป ก็เก็บพาในระยะประมาณ สาม ฟุต ไม่ยากครับอันนี้ หลุมต่อมาก็ทวนลมหนักอีกเหมือนกันนะครับ จะได้ยินเสียงลมอยู่ เราก็นี่ครับเล็งซ้าย คัดเข้ามา หลุมแรกก็จะให้เลี้ยวแบบนี้แหละครับ แต่ว่าไม่เลี้ยว ก็โอเคครับ ปลอดภัยครับ เป็นช็อต safe safe ลูกนี้ลายสูงกว่าเท้านะครับ จับ choke เล็งขวา โดนไม่ดีเท่าไหร่ครับ เลยทรายไปนิดเดียวแต่ก็ยัง on อยู่ พัตลูกนี้เนี่ยเดี๋ยวดูว่ามันเบรกขวามาซ้ายเยอะมากนะครับ ผมเล็งไปเนี่ยประมาณ แคดดี้ที่กลางร่มอยู่นะครับ นี่ครับดูลูกเลี้ยวครับ แล้วพอถึงเลยหลุมเนี่ยมันเป็นทางลงด้วย โอ้โห ประมาณสี่ฟุตครับลูกนี้คล้ายๆพัดเมื่อกี้เลย แต่พัตไม่ดีครับเลยหลุดโบกี้ไป น่าเสียดายครับ ต่อมาเป็นพาสามครับ ระยะถึงธงหนึ่งร้อยสี่สิบหกหลา ดึงซ้ายไปหน่อยครับไม่ชอบลูกนี้ คือจะตีเฟดเข้าธงนั่นแหละครับ pitching wedge แต่ว่าหน้าไม้ปิดไปหน่อย พัตเบอร์ดี้ครับ เกือบลงครับลูกนี้ โอ้โห ก็ easy par ครับ tap in ไป หลุมต่อมาลมก็ยังทวนอยู่นะครับ ลมทวนมาประมาณสี่หลุมละเล่นมา ก็เล็งซ้ายจะให้ cut fade เหมือนเดิมครับ แต่ว่าลูกนี้พุ่งซ้ายไปแล้วเลี้ยวน้อยมาก ต้องไปลุ้นว่ามันอยู่ไหมครับ ลูกนี้ไม่ค่อยชอบครับ ก็ยังโอเคนะครับ ยังพอปลอดภัยอยู่ แล้วก็ ห้าสิบหก ครับทีนี้น็อกดาวน์ไปเหมือนเดิมครับ โอเคครับ มีโอกาสพัตเบอร์ดี้เอาคืนหลุมที่เราหลุดไปนะครับ อันนี้ผมก็พยายาม mark จุดหน้าลูกเพื่อให้ลูกกอล์ฟเนี่ยวิ่งผ่านจุดที่เราเล็งไปนะครับ มีซ้ายประมาณหลุมหนึ่ง ดูดีครับ แต่มันไม่เลี้ยวครับ โอ้โห มันไปค้างอยู่หลังหลุม มันเลี้ยวหลังหลุมครับ ก็พาไปนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นหลุม สิบแปด พาห้า ห้าร้อยสามสิบสาม หลา แต่ลมแรงมาก ผมเป็นคนตีเฟดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกนี้เนี่ยเล็งน้ำเลยครับ ต้นไม้กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ต้นไม้ข้างๆทรายนั้นประมาณ สองร้อยแปดสิบ หลานะครับ ทวนลมหนักมาก เดี๋ยวดูครับลูกนี้ เป็นลายที่ aggressive มากๆนะครับ หรือว่าเสี่ยงสุดๆ แต่ด้วยความที่เราตี low spin เนี่ย ลมก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ เหลืออยู่ สองร้อยยี่สิบ หลานะครับ จากการที่ผมฝึก speed training เนี่ย ทำให้ผมตีเหล็กได้ไกลขึ้นนะครับ เมื่อก่อนเหล็กสี่จะตีอยู่ประมาณ สองร้อยสิบ เท่านั้นเอง แต่ช็อตนี้เนี่ย สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ทวนลม จะได้ยินเสียงลมเข้ากล้องอยู่นะครับ ว่าลมแรงมาก ผมก็ยังชอบตีเฟดอยู่นะครับ ลูกนี้ไม่กล้าเล็งน้ำนะครับ ทีนี้เราเล็งไปที่ขวาธงนิดหนึ่งนะครับ แล้วให้เฟดได้ เดี๋ยวดูกันครับ ลูกนี้โดน clean มากนะครับ โดน clean มากๆ ผมชอบเลยลูกนี้ นี่ครับ เห็นรอยจุดตกอยู่ ได้มาพัตอีเกิลระยะประมาณ หก คันธงครับ แต่ดูจุดเล็งครับ กรีนนี่ดูเรียบๆนะครับ ขวาประมาณ สอง คันธงครึ่งได้ ดูครับลูกนี้
แรงแล้ว แรงแล้ว
โอ้โห มันไหลผ่านหลุมไป แรงไปนิดนึงครับ ก็เหลือระยะเก็บเบอร์ดี้นิดหน่อย โอเคครับ ดีแรกมาแล้วครับ หลุมมันโล่งนะครับ ก็เลยซัดไปเลย จะเห็นว่าท่าตีไกลเนี่ยจะมีการ trigger lower body ก่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ fade ตามสไตล์ครับลูกนี้ เหลืออยู่ สี่สิบ หลาครับ แต่ลูกนี้ตกเลยไปหน่อยนะครับ น่าเสียดาย น่าจะทำได้ดีกว่านี้ พัตเบอร์ดี้ก็
ปวดมันเลี้ยวเลย
มันไม่เลี้ยวครับ easy par ไปนะครับ หลุมที่ สี่ร้อยสาม หลาตามลมนะครับ เราก็สนามกว้างก็ซัด ซัดไปเลยครับลูกนี้ โอ้โห โดนแน่นมาก flight ball สวยมากนะครับ carry ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ได้แล้ววิ่งมาถึงข้างกรีนครับ คือไกลจริงครับลูกนี้ โอ้โห โดนดีมาก ระเบิดทรายบางไปนิดนึงครับ สองพัตนะครับ ช็อตเมื่อกี้ก็พาเหมือนกัน อ้าว หลุมพาห้า ต้องเป็นหลุมทำคะแนนแล้วครับ หลุมนี้เราก็จะตี move ให้เพื่อระยะไกลอีกอันนึงนะครับ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลา นี่หมุดขาวนะครับ ไม่ใช่หมุดน้ำเงิน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลา เดี๋ยวดูกันครับ ติด fade นิดนึงนะครับ ลูกนี้ แต่ก็ยัง in play ครับ ระยะเหลือเนี่ย สองร้อยสามสิบ หลานะครับ พุ่มหลัก สองร้อย จะอยู่มุมขวามือของกล้อง ลายเนี่ยมี slope เท้าซ้ายต่ำกว่าเท้าขวานะครับ เพราะฉะนั้นเหล็กสี่ถึงครับลูกนี้ เราก็หยิบเหล็กสี่มาแล้วก็พกความมั่นใจนะครับ อย่าไปกลัวว่าเหล็กยาวแล้วจะตีไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราดูกันครับก็เป็น high fade เข้าไปนะครับ เพื่อให้ลมเนี่ยหอบลูกไปให้ถึงนะครับ ลูกนี้ก็โอเคเลย พัตอีเกิลครับ โอ้โห คืออีกประมาณสองรอบลงแล้วครับ หลุมนี้มี Beat the Pro นะครับ ถ้าตีใกล้กว่าโปรก็จะได้ถุงกอล์ฟครับ แต่โปรเนี่ยคือตีหลุมนี้หลายช็อตนะครับ ก็ตีเข้าไปเหลือ หก ฟุตครับ โอ้โห ลมตอนนี้ก็มีซ้ายมาขวานะครับ ผมยังชอบตี fade ผมก็จะเล็งซ้ายหน่อย เพื่อให้ลูกเลี้ยวกลับมานะครับ แต่ธงนะปักเบียดซ้าย เพราะฉะนั้นก็ไม่กล้าเล็งซ้ายมากครับ ให้เราเน้น on ไว้ก่อนนะครับ นี่ครับลูกสตาร์ทไปตามที่เล็งเลยครับ แต่ลมเนี่ยมันหอบเยอะมากครับ ออกเลยออกขวาไป พัตเบอร์ดี้ครับ ทางลงนะครับ ลูกนี้มีลายขวา เนียนหน่อยครับ stroke ดี แต่ว่าตกลายตั้งแต่แรกเลยนะครับ ลูกนี้ misread ไปหน่อย ไม่เป็นไรครับ พาไป หลุมต่อมาก็เป็น Signature Hole นะครับ หลุมห้า Handicap หนึ่ง วางตัวด้วยเหล็กหนึ่งครับ ช็อตนี้ ปลอดภัยครับ สองร้อยห้าสิบ หลา
โอเคค่ะ
นี่ครับ มีน้ำตกอยู่ด้านซ้ายนะครับ ถ้าท่านใดได้มาอย่าลืมถ่ายรูป ดรอเข้าไปครับเหล็กเก้า แต่มันเลยครับ ลูกนี้กะผิดไปหน่อย carry ข้ามกรีน แต่ดูลูกนี้ครับ flop shot โอ้โห เกือบลงครับ ลูกนี้นี่อีกมุมหนึ่งนะครับ ที่พี่ต่อถ่ายไว้ให้ครับ flop นุ่มๆ ตกนุ่มๆครับ
ลงไปเลย
โอ้โห เป็น super par ไปในหลุมที่สวยมากนะครับหลุมนี้
เยี่ยมยอด
ต่อมาเป็นหลุมที่ตีถึงได้นะครับ สามร้อยสิบเจ็ด หลา บนลมหนักอีกหลุมหนึ่งครับ แต่ลูกมันไม่ fade ครับ ลูกนี้กลายเป็น draw นิดๆ ก็ปลอดภัยดีครับ ดีกว่า fade เพราะขวามีน้ำอยู่ flop shot อีกลูกหนึ่งนะครับ ดูซิว่าเราจะทำได้ไหมนะครับ แต่ลูกนี้ลายยากครับ ย่อตัวค่อนข้างเยอะเพราะลูกอยู่ต่ำกว่าเท้าครับ flop shot นี่เราก็ต้องหน้านิ่งๆนะครับ น้ำหนักอยู่เท้าซ้าย ศีรษะอยู่นิ่งๆ แล้วก็เชื่อมั่นครับ พัตเบอร์ดี้ครับ ลายซ้าย stroke ดีนะครับ แต่ว่าหลุดลายบน เสียดายครับ พาไป วันนี้พัตเบอร์ดี้เฉียวเยอะหน่อย ลูกนี้เหล็กแปด โดนไม่เต็มครับ บวกกับลมแรงมาก ยังดีที่ไม่ตกทรายครับ พัตนอกกรีนไป สั้นไปหน่อยครับ ก็พาไปครับ ไม่เป็นไร พาห้าเป็นหลุมทำคะแนนอีกหลุมนะครับ หลุมนี้ ห้าร้อยยี่สิบหก หลา ไม่ยาวมาก แต่ลมเนี่ยแรงมาก เพราะฉะนั้นเราต้องตีลูกต่ำครับ และ control ให้อยู่ไว้ก่อน เราจะได้บุกได้ นี่ครับ พุ่งต่ำไปเลย สำหรับผม fade ก็ได้ระยะอยู่นะครับ ทูพินเนี่ย สอง สี่ ห้า fade เข้าไปเหมือนเดิมครับ โอ้ แต่ลูกนี้มัน draw ปลาย สงสัยโดน rough ดึงไปหน่อยครับ ไปอยู่ข้างกรีนครับช็อตนี้ ไม่เสียหายนะครับ flop shot ลูกที่สามติดต่อกันเลยครับ สามหลุม ลูกนี้มีทรายดักอยู่ข้างหน้าด้วย เพราะฉะนั้นห้าม top เพราะว่า top ข้างหลังก็น้ำหน้าก็ทรายนะครับ เชื่อมั่นครับ ดูดีนะครับ ลูกพ็อปขึ้นโด่ง โอ้โห ตกไหลเข้าไปใกล้เลยครับลูกนี้ พัตเบอร์ดี้ประมาณ สี่ ฟุตครับ stroke ดีมากครับ โอเค หลุมสุดท้ายครับ dogleg ขวามีน้ำอยู่ขวานะครับ เราก็จะไม่ fade ครับลูกนี้ ข้อดีคือปลอดภัยครับ เพราะตรงนั้นมีหญ้าเยอะนะครับ ไม่มีน้ำ เหลือประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ หลานะครับ ลูกนี้ คือลูกต่ำกว่าเท้านี่ก็ต้องหน้านิ่งเหมือนกันครับ ไม่งั้นโอกาส top สูงมากนะครับ ก็พัตเบอร์ดี้ครับ มีลายซ้าย โอ้แต่เบรกเยอะมากครับ เลี้ยวเยอะ น่าเสียดายไป หลุมต่อมาเป็นหลุมพาห้านะครับ ต้องเล็งตัดไปนู่นเลย อืม คือลูกนี้มันต่ำมากครับ แต่แคดดี้ว่าข้ามก็โอเคครับ ตามลมหน่อยๆนะครับ ลูกนี้ ลูกสูงกว่าเท้า เหล็กหกครับ วันนี้เป็นวันที่ตีเหล็กยาวดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นพาห้าเนี่ยเราจะได้เปรียบ เพราะว่าเหล็กเราตีได้ระยะดีนะครับ แต่ลูกสั้นไม่ค่อยได้ซ้อมครับ ลูกนี้หลังลูกไปนิดนึงแม่เสียดาย พัตเบอร์ดี้ครับลูกนี้ คือไปตามที่เล็งนะครับ แต่ว่าคงอ่านลายผิดครับ ก็เป็นพาที่น่าเสียดาย ต่อมาเป็นพาสี่เหล็กสี่ครับ คือวันนี้ตีเหล็กยาวดีจริงๆนะครับ ตามลมด้วยลูกนี้ ระยะไปไกลถึง สองร้อยห้าสิบ เลยน่าจะเด้งมาแล้วครับ แต่ยอดเยี่ยมครับช็อตนี้ เหลือ approach อีกประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หลาครับ ทางขึ้นทวนลม pitching ครับ ลมแรงมากจนตอนนี้พิจารณาว่าจะเผื่อลมดีไหมนะครับในการพัต ท่านนักกอล์ฟคิดว่าต้องเผื่อไหมครับ พัตเบอร์ดี้ลูกนี้ก็ โอ้ลายไม่พอ ก็พาไปครับไม่เป็นไร ต่อมาเป็นหลุม Signature Hole นะครับ หลุมสุดท้าย กรีนเป็นรูปแอปเปิลครับ กรีนเกาะนี่ ก็ท้าทายพอสมควรเลยครับ ทีนี้เราดู พี่ต่อนะครับ ตีช็อตหนึ่งครับ วันนี้พี่ต่อก็ตีดีนะครับ จัดไป ห้า เบอร์ดี้ครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับ มาดูปาล์มตีบ้างครับ ช็อตนี้ ทวนลมนะครับ Pitching Wedge เราก็จะแทงๆไปครับ เราก็กล้าเล็งซ้ายนะครับ เพราะว่ารู้ว่าลูกจะเลี้ยวกลับมา แต่ลมหอบขวาไปหน่อยครับ ลูกนี้เลยไปนิดนึง ก็พัตเบอร์ดี้ครับ เนี่ยนะครับ ดูเรียบๆ แต่ว่าดูผมให้ลายไปครับ น่าจะประมาณ สอง วงกิฟได้ครับ แรงไปนิดหนึ่งครับลูกนี้ ก็ เซฟพาไปครับ โอเคครับ ตีเสร็จเราก็จะมาแช่น้ำร้อนแล้วก็อาบน้ำกันนะครับ ทำตัวให้สบายแล้วก็ไปทานข้าวครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ สำหรับวันนี้ ขอบพระคุณมากๆครับ และสวัสดีครับ